อ้าย หาข่อยอยู่บ่
เจ้าไปไสมาเนี่ยสิฮอดเวลาเดินทางเจ้าฮู้บ่เนี่ย
ข่อยไปบอกกับจานเมามา
ไปเว้าหยังกันมาเฮ้อ
บ่มีหยังอ้าย ข่อยสิฟ้าวไปเก็บข้าวของแล้วเด้อ
เจ้าลอยไปถามจันเมาเรื่องคู่เสือมาแม่นบ่
บ่ ข่อยสิไปถามเฮ็ดหยัง อุ้ย อ้ายอะ
สายตาขี้ตัวไอ้ซอยก็แพงเลี้ยงเจ้ามาแต่น้อย บ่ต้องเว้าก็ฮู้แล้วว่าคิดอีหยังอยู่ เฮ้ย นิสัยสลอแซแล
ด่าข่อยบ่นี่
แล้วแต่สิคิด
โอ้ยตีปากสักรอบเฮ้ยพี่อ้าย
เอ้า เฮ้ย อย่าเอิ้นว่าหลอกด่าเจ้าเลย เอิ้นว่าหูจักเจ้าดีก็ไผดีกว่า อ้ายถึงได้เป็นห่วงเจ้า เจ้าหายไปจากสายตาอ้ายเทื่อใดเนี่ย อ้ายต้องหาเจ้าให้พ้อทันทีเลย
ไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มองหันก็ไกลไอกันไปแล้ว โอ้ห่างๆแน่ก็ได้
สิไปไส
แม่หยังกระดอกกระเดี่ย
บ่ต้องไปไสแล้ว หายไปเทื่อใดเนี่ยวิ่นหัวตลอด
จังสันไอ้ก็เอาเสือกมามัดโตข่อยติดกันเลยบ่ล่ะสิเด็ดบ่ต้องเป็นห่วง
เป็นความคิดที่ดี คิดได้ดี
อืม
อ้ายสิผูกโตเจ้า มัดติดกับตัวอ้ายนี่ สิได้บ่ต้องไปไสอีก
ข่อยบ่ยอมให้อ้ายผูกข่อยเด็ดขาด ข่อยบ่แม่นวัวควายเด้